สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับเจตาพารวยอีกคือเก่าค่ะ ในทางช่อง YouTube เนาะ เจตาก็จะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ เป็นมื้อนี้วันที่เก้าเนาะค่ะวันที่เก้าพุธที่เก้าสองทุ่มครึ่งค่ะ ลาวพัฒนาเฮามาลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้อง นี่จะเป็นประวัติของมาดามคำนวณค่ะ ดารามาดามมาดามคนสวย คนสวยรวยน้ำใจ คนสวยใจดีเบิ่งประวัติเพิ่นก่อนค่ะ ของมาดามคำนวณเนาะ หลุดไปค่ะ หลุดก็บ่เป็นหยังค่ะของมาดามสองสามงวดเดี๋ยวเพิ่นก็มาแบบปังๆเนาะให้กำลังแรงใจกันคือเก่าค่ะของมาดามคำนวณ เอฟ ซี เพิ่นก็ล้นหลามอยู่ค่ะ ของมาดามคำนวณแนวทางใหม่เพิ่นมาแล้ว มือใหม่เฮากะมาไปใหม่เนาะค่ะกับแนวทางใหม่มาลุ้นกันใหม่เนาะ กับมาดามคนสวย มาดามคำนวณ ดารามาดาม เฮามาลุ้นกัน ในวันที่เก้าเนาะค่ะ วิ่งรูดของมาดามคำนวณค่ะ เตรียมแคปหน้าจอเด้อ เอฟ ซี ใหม่ถ้าเข้ามาเห็นคลิปนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี ใหม่ผู้ยังบ่ทันได้ ผ่านเข้ามาเห็นในช่องของเจตาพารวยเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดติดตามค่ะ มาเบิ่งของมาดามคำนวณเพิ่นค่ะวิ่งรูด วิ่งรูดมาดามคำนวณ เก้ากับแปดค่ะ สองตัวสี่หางสี่เก้าสี่แปด เจ็ดเก้าเจ็ดแปดค่ะ เบิ้ลก็จะมีเก้าเก้ากับแปดแปดเนาะ สามตัวสามหางสี่เจ็ดแปดสี่เจ็ดเก้าค่ะเก้าเก้าแปด วิ่งรูดของเพิ่น เด่นเก้าค่ะของมาดาม เด่นเก้ารองแปด สองตัวสองหางเนาะเพิ่นเน้นสี่เก้า เจ็ดเก้าค่ะ วงกลมเพิ่นเน้น สามตัว เด่นสามตัว หนึ่งหางค่ะสี่เจ็ดเก้า แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับมาดามคำนวณเนาะ มาดามคำนวณ ชอบก็จัดค่ะขัดก็ผ่านเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นอย่างสูงเนาะ เป็นเพียงแนวทางค่ะพี่น้องพิจารณาเอาชอบเฮาก็จัดเนาะ เลขก็มีเข้ามีหลุดถ้าหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยค่ะ ถ้าแนวทางหลุดไปเนาะ หลุดงวด งวดหลุดงวดนี้งวดหน้าเฮาก็ไปใหม่เนาะค่ะ ไปใหม่ไปต่อกับชอเชษชัยค่ะ ชอเชษชัย วันที่เจ็ดที่ผ่านมาก็หลุดไปเนาะค่ะ ศูนย์หกหกล่างสองศูนย์วันที่เจ็ด ที่ผ่านมาเนาะ ของพระเอกหน้ามนคนรูปหล่อ หลุดไปค่ะ ให้เบิ่งจักสองงวดสามงวด ประวัติเพิ่น ก็เข้าไปอยู่ค่ะเบิ้ลสองสอง ชอเชษชัย มาเบิ่งตัวใหม่ของชอเชษชัยกันค่ะ ชอเชษชัยวันที่เก้ามาไปใหม่ไปต่อเนาะค่ะกราบขอบคุญขอบคุณชอเชษชัยค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ ขอบคุณหลายๆชอเชษชัยเพิ่นก็ให้มาแล้วเฮามาลุ้นกันต่อเนาะค่ะกับหนุ่มน้อย ไอ้หนุ่มชอเชษชัยหนุ่มหน้ามนคนรูปหล่อเนาะค่ะ คนขยันชอเชษชัยเนาะ เฮามาเป็นรุ่นแนวทางใหม่ของเพิ่นค่ะมื้อแลง สองทุ่มครึ่งชอเชษชัยวิ่งหลุดให้มาศูนย์กับสองค่ะ สองตัวสี่หางศูนย์สองสองสามศูนย์ห้าสองห้าเบิ้ลก็จะมีศูนย์ศูนย์กับสองสอง สามตัวสามหางค่ะศูนย์สองสามศูนย์สองห้าศูนย์ศูนย์ห้าค่ะ วิ่งรูดเพิ่นรองศูนย์เนาะเด่นสองรองศูนย์ค่ะ เด่นสองรองศูนย์ สองตัวเพิ่นเน้นมาสองหางค่ะสองสาม สองห้า สามตัวสองหางค่ะศูนย์สองสามศูนย์สองห้า เอาแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับชอเชษชัยเนาะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดค่ะพี่น้องพิจารณาเอาค่ะ ชอบเฮาก็จัดขัดเฮาก็ผ่านเนาะ พิจารณา เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ หลุดไปก็กราบขอโทษขออภัย มาไปใหม่ไปต่อค่ะ ไปต่อกับเลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้า มาตัวหนึ่งค่ะ เข้าไปหนึ่งตัวเนาะสายวิ่งสายรูด วิ่งรูดของเพิ่นเข้าสองล่างค่ะสองตัวมาหนึ่งตัวเนาะวันที่เจ็ดที่ผ่านมา ล่างลาวพัฒนาออกสองศูนย์ค่ะ ของเลขลับนางฟ้าเพิ่นเข้าไปอยู่หนึ่งตัวเนาะ สองตัวบ่เข้าเนาะค่ะ เข้าไปตัวหนึ่งเบิ่งประวัติจักหน่อยค่ะพี่น้องจักสองงวดสามงวดเนาะ จักหน่อย เข้าไปตัววิ่งตัวรูดสามงวดติดค่ะ ตัววิ่งรูด ยังเดินอยู่เนาะค่ะถือว่าเดินอยู่สองตัวมาหนึ่งตัวเนาะค่ะ ยังถือว่าเดินอยู่ของเลขลับนางฟ้าเนาะ แนวทางใหม่มาลุ้นกันต่อค่ะ ลุ้นกันต่อสองทุ่มครึ่ง เลขลับนางฟ้า เตรียมแคปหน้าจอค่ะไปจะไปต่อ กราบขอบคุญขอบคุณเลขลับนางฟ้าค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ แล้วก็ขาดบ่ได้คือ เอฟ ซี ค่ะกำลังใจ ให้กันมาตลอดเนาะ เอฟ ซี แล้วก็ทั้ง หลายๆเซียนเนาะค่ะ แนวทางที่มาวางทางช่องไม่มีแนวทางก็ไม่มีช่องเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ มาเบิ่งแนวทางใหม่ของเลขลับนางฟ้าค่ะ เลขลับนางฟ้า ลาวพัฒนามือนี้วิ่งรูดเพิ่นให้มาศูนย์กับสามค่ะ สองตัวสี่หางศูนย์สี่สามสี่ ศูนย์เจ็ดสามเจ็ดเบิ้ลก็จะมี ศูนย์ศูนย์สามสาม สามตัว สาม สามตัวสามหางศูนย์สามสี่ ศูนย์สามเจ็ดศูนย์ศูนย์สาม เด่นเด่นสามร่องศูนย์ค่ะ วิ่งรูดเพิ่นสายวิ่งสายรูดพี่น้องจับตามองสายวิ่งสายรูด เด่นสาม ร่องศูนย์ค่ะเน้นสองตัวสองหางสามสี่กับสามเจ็ดค่ะ สามตัวสองหางศูนย์สามสี่ศูนย์สามเจ็ด เอาแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเลขลับนางฟ้าเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะ แคปหน้าจอเราจะได้ไปต่อ ได้ไปต่อ เป็นของเลขมีที่มาค่ะ เลขมีที่มาวันที่เจ็ดนี่หลุดไปเนาะค่ะพี่น้อง วันที่เจ็ดลาวพัฒนาออกศูนย์หกหก สองศูนย์ล่างสองศูนย์ล่างเนาะค่ะ ของเลขมีที่มาหลุดไป มาเบิ่งประวัติที่ผ่านมาหลุดไปค่ะสองงวดแล้วเนาะพี่น้องสายวิ่งวิ่งหลุดกับพวกเขาเนาะเป็นสองงวดเนาะ สองงวด สองงวดที่หลุดไปแต่สองงวดที่ผ่านมากับเขาไปทั้งสองตัวเนาะค่ะ สามเจ็ดสาม วันที่สอง ที่สามสิบ ให้เบิ่ง ประวัติกับบหลายดอกค่ะให้เบิ่งจักหน่อยเนาะ มาเบิ่งตัวใหม่ของเลขมีที่มาค่ะ ลุ้นตัวใหม่กันมื้อนี้ค่ะ เลขมีที่มา กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาค่ะ ที่เอามาวางทางช่องเนาะ ที่แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาพารวย กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วค่ะ เลขมีที่มาลาวพัฒนาค่ะ วิ่งรูดแปดกับศูนย์ วิ่งรูดแปดกับศูนย์ รองแปดเด่นศูนย์เด้อค่ะ สองตัวสี่หางแปดสี่ศูนย์สี่ แปดหกศูนย์หก เบิ้ลแปดแปดกับศูนย์ศูนย์ค่ะ สามตัวสามหางแปดศูนย์สี่แปดศูนย์หกแปดแปดศูนย์ค่ะ หากชอบก็จัดนะคะพี่น้องแคปหน้าจอไว้พิจารณาสองทุ่มครึ่ง เด่นศูนย์รองแปด สองหางค่ะ เน้นศูนย์สี่กับศูนย์หก สาสามตัวนี่สองหางค่ะแปดศูนย์สี่แปดศูนย์หก พิจารณากันค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไผจะไปต่อกับ เลขมีที่มาเนาะ ลาวพัฒนา คลิปนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นคนเก่า คนใหม่เนาะที่เข้ามาเพิ่งมาเคยเห็นที่มากดติดตามค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆ มื้อนี้ก็ขอให้มีความสุขกันค่ะ แล้วก็ขอให้มีสุขภาพ แข็งแรงกันทุกคนเนาะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปก็ขอให้มีโชคกลับมาก็ขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ